ว่าเป็นวันทดสอบ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็
หรือเรียกว่าทดลอง
อยู่กันที่วัดหลักสองดำเนินสะดวกนะคะ
แสงสีเสียง
เออเสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ
นะครับ
วันนี้เราจะพาไปดูกันเพราะว่ามีทั้งหมดสิบจอด้วยกัน
แสงรุ่งโรจน์การไฟฟ้า
วันนี้เราหันชนกับ
นะครับที่มาให้บริการ
เรือทองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะว่า
เสียงนี้ไม่ใช่ธรรมดา
มีอะไรบ้าง ตอนนี้เริ่มจากเราดูกันก่อนเรา
ก็มา
มาถึงเร็วนะคะ ประมาณสี่ตอนนี้ประมาณสี่โมงครึ่งเนาะ
จอภาพยนตร์
ประมาณนั้นกำลังทำอยู่เลยค่ะ
ทุกบริการ แต่ตอนนี้ ถ้าถูกลงไปแล้วล่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ไม่ได้บอก
ก็คือบรรยากาศงานเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ นี่จอเราวันนี้ลงทั้งหมดสิบสองใบ
เพราะว่าที่ศาลาบำเพ็ญกุศลสวด
วันนี้ใช้เตาถ่านในการฉายหนังนะคะ
มีการบำเพ็ญกุศล ตั้งศพสวดพระอภิธรรม
ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูเตาถ่านกัน วันนี้ก็มีหลายจอกันเลยค่ะทุกคน
ก็จะสวดตามกำหนดการก็เวลา สิบเก้านาฬิกาล้วน
ตอนนี้ยังไม่เริ่มเปิดนะคะ ใกล้ถึงเวลาแล้วนะคะ
นะครับของคุณแม่เนย ผมจำนามสกุลท่านไม่ได้แต่รู้ว่าแซ่ลิ้ม
มีคนแอบถ่ายอันนี้อ่ะ ก็คือเตาถ่าน
นะครับที่ศาลาอุดม แบบโบราณ
อันเนี้ย
นะครับพอจะหมดม้วนก็ขาด
อันนี้
ไปดูที่หน้าเลย
คืออะไร
อันนี้คือ ไม่รู้ลืม ยี่สิบปีแล้ว
อันนี้เราฉายระบบฟิล์มนะคะ
อันนี้หนึ่งสองสามไล่เลียง หนึ่งสองสามม้วนหนึ่งม้วนสองม้วนสามไม่มีคนก็หนึ่งสามห้าจบ
ครับ
อ่ะพ่อจะไปใส่ฟิล์มให้ดูป่ะ
ได้เหรอ ไปค่ะไปดูกัน
ประชาสัมพันธ์ไปก็หันไปคนนี้มั่ง
ไปดูกันค่ะทุกคน
มาสั่งให้ผม
นี่คือต้นกำเนิดว่าทำไมเราถึงชื่อฟิล์มนะคะ
นะก็สั่งให้ผมพูดนะเขาสั่งให้ผมหยุดพูด
นี่ค่ะนี่
สามสิบปีแล้วพ่อไม่ได้ใส่ปีแล้วเออ
ครับ
ครั้งแรกนะ
นี่ครั้งแรกของพ่อเลยนะคะ
ก็
หลังจากสามสิบปีผ่านไป
ในงานบุญประเพณีประจำปีของวัดละสองราชบำรุง
นี่เป็นซาวหนังต้องอยู่ตรงนี้ นี่
สามร้อยหกสิบห้าวันก็มีกันครั้งเดียว นะครับ
นี่
เดี๋ยวก็ขออนุญาต
นี่
ได้อนุโมทนา
นี่
โรงสีธัญผล
คันเทปไหม คันเทปไหมอ่ะ
ที่บนทูลคุณพี่รัตนามณีสาย
นี่อ่ะเสร็จแล้ว นี่
ได้มอบข้าวสาร
คันเทปไหม
เพื่อมาหุงเป็นข้าวสวย
สุดยอด
ไว้ให้ละสองนี่
เก็บเลย เก็บเลย
สุดยอดมากทุกคน
เรื่องทานอาหารเราไม่ได้
แล้วก็ไล่
กีดกัน อยู่คนเดียว ว่าดับมันเหนื่อย